ค่ำคืนแรกของการออกธุดงค์ปีนี้เป็นคืนที่ลมเหนือกำลังพัดแรงพอดี สิ่งใบไม้เสียดสีกันลั่นเหมือนฝูงคนกำลังกระซิบสนทนากันในความมืด หมอกบางๆลอยขึ้นมาจากลำห้วยเบื้องล่าง ลอยเอื่อยเหมือนม่านผีตานีที่เคยเห็นในตำนาน เรื่องราวทุกอย่างเริ่มต้นจากครูบาเท่าอิน ผู้เป็นอาจารย์ของพระภิกษุรูปหนุ่มนามว่า พระกสีรา ผู้กำลังตั้งใจฝึกธุดงค์เพื่อกล่อมจิตให้ลงลึกยิ่งกว่าเคย ครูบาเท่าบอกเพียงสั้นๆก่อนออกเดินทางว่า ปีเนี้ยลมเหนือแรงกว่าทุกปี อย่ายึดที่พัก อย่ายึดความสบาย ป่าผืนนี้มีของแก่ ของแรง ของเขา ให้อยู่ด้วยมรรคด้วยธรรม อย่าอยู่ด้วยความประมาทคำว่าของแก่ของแรงของครูบาเท่า ไม่ได้หมายถึงเสือช้าง แต่หมายถึงของที่ไม่ใช่มนุษย์ คือสิ่งเร้นลับในผืนป่าดึกดำบรรพ์แห่งนี้ ซึ่งเป็นชายป่าของเทือกเขาหินแตก ชื่อที่ชาวบ้านใกล้ๆเรียกติดปากว่า ดงหนาวคราม บ่ายนั้นพระกสิราออกเดินจากวัดบนดอยเตี้ย ผ่านไร่ข้าวโพด ชายป่าตะเคเนียน ผ่านลำห้วยตื้นๆ จนเข้าสู่ป่าที่เงียบผิดปกติ เงียบจนแม้แต่เสียงนกประหลอด นกขุนแผน ที่มักส่งเสียงโวยวายยามเย็น ก็เงียบสนิทเหมือนถูกกลืนหายไปในอากาศ เมื่อเดินจนพระอาทิตย์ลับเขา พระกสีราหาที่ปักกลดบริเวณเนินเล็กๆใกล้ลำห้วย เขาเคยมาแถวนี้ครั้งหนึ่งเมื่อสองปีก่อน แต่ปีนั้นเป็นฤดูร้อน ป่าไม่หนาวหนักเหมือนวันนี้ค่ำนี้ลมเหนือแรงพอให้ใบไม้ปลิวว่อน กลิ่นอับชื้นของดินผสมกลิ่นกิ่งไม้ผุฟุ้งลอยมา พระกสีราลงมือก่อที่พักด้วยกลดผืนเก่าและผ้านอนสังกถาตี วางบาตรไว้ด้านหัว เตรียมความพร้อมเข้าสมาธิในยามหัวค่ำเหมือนทุกครั้งที่ออกธุดงค์ไม่นาน ความมืดก็ปกคลุมทุกทิศทาง ไม่มีแม้แต่แสงจันทร์เพราะวันนี้เป็นวันเดือนดับ ทุกอย่างมืดสนิทเหมือนปิดไฟทั้งโลก เหลือไว้เพียงความวิเวกอันเยียบเย็นเท่านั้น แต่ในความมืดที่ว่านั้น กลับมีเสียงบางอย่างดังมาจากด้านล่างของเนิน เสียงย่ำใบไม้ เสียงเหมือนหัวใจของป่ากำลังเต้น เสียงที่ชวนให้เคลือบแคลงระหว่างสัตว์ป่า หรือสิ่งอื่น พระกสีราไม่หวั่น ไม่กลัว เพราะท่านผ่านธุดงค์มาแล้วหลายปี เคยเจอทั้งงูใหญ่ ช้างป่า แม้แต่เสียงร้องประหลาดของผีกองกอย แต่คืนนี้มีอย่างหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่ามันต่างออกไป มันคือความเย็นที่แผ่ซ่ายขึ้นจากพื้นดิน เย็นจนเหมือนมีน้ำแข็งไหลอยู่ในชั้นดินใต้เท้า ท่านกำหนดลมหายใจ นั่งขัดสมาธิ ตั้งสติ และพยายามไม่ตั้งใจเสียงภายนอก แต่เสียงกิ่งไม้หัก ดังใกล้เข้ามาทีละขั้น ทีละก้าว เหมือนอะไรบางอย่างกำลังเดินเข้ามาในความมืด ช้า หนัก มั่นคง เหมือนมีเจตนา พระกษีราลืมตาขึ้นเล็กน้อย สายลมเย็นจัดพัดวูบหนึ่ง จนเส้นขนอ่อนที่แขนลุกชันโดยไม่ตั้งใจ แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ตรงลำห้วยเบื้องล่างปรากฏเงาดำสูงราวสามเมตร ยืนอยู่ลางๆ เงานั้นยาวผิดธรรมชาติ ยาวเกินกว่าร่างสัตว์หรือคนทุกชนิด มันดูคล้ายคน แต่คอยาว แขนยาว หัวผอมยื่นแหลมเหมือนหัวกวางผีในนิทานเก่าๆ พระกษีรายกมือขึ้นประนมเบาๆ กล่าวในใจ อิติปิโสภควา แต่ยิ่งภาวนา เงานั้นกลับยิ่งขยายใหญ่ขึ้น เหมือนถูกดึงออกจากความมืดแบบทีละชั้น ทีละเงา ความดำของมันดำกว่าความมืดรอบข้าง เหมือนหลุมลึกที่ดูดแสงทุกดวง เสียงลมรอบตัวเงียบสนิทลงทันที เงียบแบบผิดธรรมชาติ ราวกับป่าทั้งป่ากลั้นหายใจในวินาทีนั้น พระกศิราได้ยินเสียงของครูบาเฒ่าอินลอยมากลางหูทันที ถ้าเจอของไม่ใช่สัตว์ ให้ระวังความคิดก่อนอย่างอื่น ของพวกนั้นกินแต่ความกลัว กินใจที่ไม่ตั้งมั่น เมื่อดาระลึกได้ ท่านกลับมานั่งมั่นคง กำหนดลม ดึงสติรวมเข้าสู่จุดเดียว เหมือนดึงวิญญาณกลับสู่กาย แต่เงาดำยาวนั้นกลับเริ่มคืบคลานขึ้นเนินอย่างเชื่องช้า ไม่มีเสียง ไม่มีลมหายใจ ไม่มีแม้การสั่นไหวของใบไม้รอบตัวมัน มันขึ้นมาใกล้กลด ใกล้จนพระกษีรารู้สึกถึงความเย็นปลายคางของมันได้ เงาดำโน้มตัวต่ำลง ประหนึ่งมองเข้ามาในกลด สายลมรอบตัวแข็งทื่อ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจเต้นของตนเอง พระกษีราเอ่ยขึ้นเบาๆ แต่มั่นคง เราอยู่ด้วยศีล อยู่ด้วยธรรม ถ้าท่านไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่มนุษย์ เราไม่เบียดเบียน จงผ่านไปเถิด อย่ากล้ำกลาย ผลคือเงานั้น หยุดนิ่งทุกอย่างค้างเหมือนถูกแขวนเวลา อยู่แบบนั้นราวหนึ่งลมหายใจ แล้วมันถอยกลับทีละก้าว ช้า มั่นคง เหมือนตอนที่มันมา สุดท้าย มันหายลงไปในหมอกเหนือผิวน้ำของลำห้วย ไม่มีเสียง ไม่มีร่องรอย แค่ความว่างเปล่า แต่ความเย็นยังคงอยู่เหมือนมีอะไรจับต้องไม่ได้กำลังยืนมองอยู่จากที่ไกลๆ เมื่อทุกอย่างสงบ พระกศิราภาวนาต่อจนถึงเที่ยงคืน แต่หัวใจท่านยังรู้สึกว่าที่เห็นนั้นไม่ใช่ภาพลวง มันคือเจ้าที่เก่าของป่าผืนนี้ ที่ออกมาตรวจว่า ใครเข้ามาในเขตของมัน ในคืนเดือนดับที่หนาวเหน็บที่สุดคืนหนึ่งของปี และนั่นเป็นเพียงคืนแรก ของการธุดงค์คืนหนาวเหน็บที่เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น เช้าวันถัดมาหลังค่ำคืนอันยาวนาน พระกศิราลืมตาตื่นขึ้นพร้อมรับแสงอาทิตย์แรกที่ลอดผ่านยอดไม้ลงมา เหมือนสวรรค์ยื่นมือมาดึงออกจากความมืดของคืนก่อน ลมเหนือยังพัดแรง แต่แสงเช้าวันใหม่ทำให้ทุกสิ่งอุ่นขึ้นเล็กน้อย ความเย็นยะเยือกที่ปะทะใบหน้าเหมือนค่อยๆผ่อนคลายลง แต่ในใจของท่านยังคงชัด สิ่งที่เจอเมื่อคืนไม่ใช่ความฝัน ท่านลุกขึ้นล้างหน้าในลำห้วย น้ำเย็นจนชาเหมือนดื่มน้ำแข็ง แต่ความรู้สึกคล้ายมีสายตา มองจากในหมอกเหนือผิวน้ำยังคงติดอยู่ ขณะกำลังเตรียมตัวออกบิณฑบาต เสียงติ๊กติ๊กติ๊กดังขึ้นจากหลังพุ่มไม้ เสียงนั้นคล้ายของเล็กๆกระทบกิ่งไม้ทีละจังหวะ ฟังเหมือนเสียงเด็กดีดเมล็ดมะขามเล่น แต่ในป่าใหญ่ลึกระดับนี้ จะมีเด็กที่ไหน พระกศิราเพียงกำหนดจิต ไม่หันมอง ไม่ตื่นกลัว ท่านรู้ว่าป่าบางแห่งมีสิ่งที่ทำเสียงล่อ โดยไม่ทำร้าย แต่ชอบลองใจผู้ผ่านทาง ครูบาเฒ่าก็เคยเตือน บางพวกชอบเล่น ถ้าตกใจเขาก็จะตาม ถ้าไม่สนเขาก็หายไปเอง ท่านก้าวเดินออกมาจากกลด เหลือบมองลำห้วยเพียงชั่วแวบ แสงแดดตกสะท้อนบนผิวน้ำระยิบงดงาม แต่สิ่งที่ทำให้ท่านต้องหยุดคือ มีรอยเท้าขนาดใหญ่ผิดธรรมชาติอยู่ในโคลนริมลำห้วย ใหญ่กว่าขาช้าง แต่มีสามนิ้วเรียวยาวคล้ายเท้ามนุษย์ที่ผิดรูป รอยลึกเหมือนของหนักมาก และยังสดใหม่ราวกับทิ้งไว้ไม่นานก่อนรุ่งสาง พระกศิรามองอยู่นาน ขนลุกขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ แต่ใจยังคงสงบ เจ้าของรอยเท้าเมื่อคืน ยังอยู่ในป่านี้
หลังบิณฑบาตเสร็จ ท่านฉันเพียงเล็กน้อยเพราะเจตนาจะเจริญความวิเวก ช่วงบ่ายลมเหนือกลับหนาวขึ้นอีก แม้แดดจะจัด ท่านเดินสำรวจพื้นที่รอบกลด เพื่อเตรียมใจสำหรับค่ำคืนนี้ ต้นตะเคียนจำนวนหลายต้นขึ้นเรียงกันเป็นวงกว้าง ใต้ต้นหนึ่งมีรอยถากเก่าเป็นรูปเส้นทะแยง ราวกับใครสักคนเคยทำเครื่องหมายไว้ ระหว่างที่ท่านกำลังสังเกตรอยถาก เสียงเด็กหัวเราะเบาๆก็ลอยตามลมลงมาจากเหนือยอดไม้ เสียงนั้นใส กังวาน สดชื่น แต่เย็นวาบเหมือนลมหนาวแทรกเข้ากลางกระดูก ท่านเงยหน้าขึ้น ไม่มีใคร มีเพียงทลายหมอกที่เคลื่อนไปช้าๆเหนือยอดไม้ แม้จะรู้ว่ามันไม่ใช่เด็กจริง แต่เสียงนั้นก็กลับชัดขึ้นเรื่อยๆตามลม เหมือนมีเด็กหลายคนหัวเราะซ้อนกันอยู่ พระกศิราประนมมือกล่าวเบาๆ หลวงพ่อเจ้าประคุณ ขอให้ผู้ไม่ใช่คนทั้งหลายผ่านทางนี้ไป อย่าได้มาผูกเวรกันเลย เสียงหัวเราะเงียบไปในทันที ทิ้งไว้เพียงเสียงลมเหนืออันวังเวง เมื่อใกล้ค่ำแสงวันนี้มืดเร็วกว่าปกติ เมฆหนาทึบปกคลุมฟ้า เหมือนใครเอาผ้าดำมาคลุมภูเขาทั้งลูก ท่านปักกลดแล้วเริ่มเจริญสมาธิ ลมเย็นลงเรื่อยๆ จนปลายมือเริ่มชา แต่ท่านก็นิ่งดุจต้นไม้ใหญ่ ราวหัวค่ำเสียงฝีเท้าบางอย่างดังขึ้นอีกครั้งจากลำห้วย เหมือนเมื่อคืน แต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงย่ำไฟไม้ธรรมดา มันเป็นเสียงขีดดิน เหมือนอะไรสักอย่างกำลังลากนิ้วที่ยาว และแหลมไปตามพื้นดินช้าๆ ขีด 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 เสียงนั้นดังลากยาวมาถึงโคนต้นไม้ที่ท่านพักอยู่ แล้วหยุดลงอย่างกระทันหัน ความมืดเข้าปกคลุมหนักกว่าเดิม เหมือนแสงไฟทั้งหมดในโลกดับลง แม้แต่เสียงหายใจของป่ายังแทบหยุด พระกศิราหลับตา ตั้งจิตมั่นคง ทันใดนั้น เสียงกระซิบแผ่วเบาเหมือนลอยมาจากใต้ดินดังขึ้นข้างหู มาทำไม เสียงนั้นเหมือนหลายเสียงซ้อนกัน เหมือนเสียงเก่าๆที่ผ่านกาลเวลามานับร้อยปี แห้ง แตกพร่า แต่แฝงความเศร้าปนโกรธบางอย่าง พระกศิราตอบกลับในใจอย่างสงบ มาปฏิบัติธรรม ไม่มารบกวนผู้ใด เสียงกระซิบหายไปเพียงชั่วอึดใจ แต่กลับมาพร้อมลมแรงที่พัดวนรอบกลดเหมือนพายุเล็กๆ ต้นไม้สั่นไหว กลดสั่นเหมือนจะปลิว แต่พระกศิราไม่ขยับ ไม่แม้แต่ลืมตา แล้วเงาดำในคืนก่อนก็ปรากฏขึ้น แต่ครั้งนี้ใกล้มาก มันยืนอยู่ด้านหลังกลด ใกล้จนรู้สึกถึงเงาของมันเย็นเฉียบวางอยู่บนแผ่นหลัง ลมหายใจของมันไม่มี แต่ความเย็นของมันแรงจนเหมือนใครจับบ่าไว้ ท่านกำหนดจิต สวดมนต์ในใจต่อเนื่อง จนลมสงบลงทีละน้อย บรรยากาศหนักทึบเริ่มจางหายไป และเงาดำนั้นค่อยๆถอยกลับเหมือนถูกบังคับด้วยแรงบางอย่างที่สูงกว่า แต่ก่อนมันจะลับหายไปในพุ่มไม้ มันกล่าวเสียงต่ำสุดครื้ออีกครั้ง ออกไป แถวนี้ ไม่ใช่ของเจ้า แล้วทุกอย่างก็เงียบสนิท ท่านสวดมนต์ต่อจนเลยเที่ยงคืน แต่ลึกๆในใจรู้ คืนนี้ยังไม่ใช่จุดจบ เพราะสิ่งที่ปรากฏเหมือนกำลังปกป้องอะไรบางอย่างในป่าผืนนี้ และต้องการให้ท่านไม่ล้ำเข้าไปมากกว่านี้ แต่การธุดงค์คือการฝึกใจ ไม่ใช่การหลบหนี พระกสิราตั้งใจว่า พรุ่งนี้จะเดินเข้าไปลึกกว่าเดิม เพื่อค้นให้รู้ว่า ในผืนป่าแห่งนี้ มีอะไรที่พวกสิ่งเร้นลับถึงคังต้องออกมาปรากฏตัวบ่อยขนาดนี้ และค่ำคืนที่สามคือคืนที่รอท่านอยู่ พร้อมเรื่องราวที่หนักกว่าเดิม ลึกกว่าเดิม และน่ากลัวที่สุดของการธุดงค์ครั้งนี้ เตรียมใจให้พร้อม เพราะคืนสุดท้าย เหมือนคลื่นขยันน้ำที่เคาะประตูป่า เป็นสัญญาณว่าภูเขาแห่งนี้ ไม่ใช่ที่ว่างที่ผู้ใดจะเข้ามาได้ง่ายๆ ให้รอยเท้าของพระกสิรานำเราเข้าไปในความมืดต่อไป คำถามคือ ท่านจะรักษาจิตมั่นคงได้แค่ไหน และสิ่งที่รออยู่เบื้องหลังหมอกหนานั้น คืออะไรที่หนักกว่าที่คิดไว้กี่ร้อยเท่า รอติดตามกันให้ดีนะครับ ถึงทุกแผ่น ถึงทุกย่างก้าว เหมือนเดินขนานไปกับท่าน และเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องผี แต่เป็นเรื่องจิตใจ
เช้าของวันที่สามลมเหนือไม่แรงเท่าวันก่อน แต่กลับเย็นฉ่ำลึกลงถึงกระดูก ราวกับความเย็นนั้นไม่ได้มาจากอากาศ แต่เป็นความเย็นของผืนแผ่นดินเอง พระกสิระรู้สึกได้ว่า ป่านี้กำลังมีบางอย่างเปลี่ยนไป บรรยากาศไม่เหมือนวันแรกที่เข้ามาเลย เสียงนกเช้าแทบไม่มี เสียงกวางเสียงชะนีที่มักแว่วไกลๆก็หายไป แม้แต่ลมที่พัดผ่านใบไม้ก็เบาแบบผิดธรรมชาติ เหมือนป่ากำลังกลั้นลมหายใจ หลังฉันภัตตาหาร พระกสิระตั้งใจว่าจะเดินเข้าไปสำรวจลึกกว่าเดิม ตามที่ตั้งใจไว้เมื่อคืน เพราะทุกสัญญาณบอกว่า มีบางสิ่งบางอย่างในป่าผืนนี้ไม่ปกติ และสิ่งเร้นลับที่ออกมาปรากฏตัวนั้น ไม่ได้มีเจตนาจะมาทำร้าย แต่กำลังกันไม่ให้ท่านเข้าไปยังพื้นที่บางแห่ง ท่านเดินลัดเข้าไปตามทางสัตว์ ลึกเข้าไปในดงไม้ทึบหนาแน่น เดินผ่านต้นตะเคียนสูงตระหง่านหลายสิบต้น พื้นดินเย็นชื้นจนเหมือนดินกำลังหายใจอยู่ เดินไม่ถึงชั่วโมง พระกสิระก็พบซากกำแพงเก่าที่ถูกต้นไม้ปกคลุมเกือบหมด มันไม่ใช่กำแพงธรรมดา แต่มีลายแกะสลักโบราณ รูปเส้นวนเวียนเหมือนตราป้องกัน คล้ายการสลักเพื่อปิดเสนือกบางสิ่ง กำแพงนั้นสูงเพียงเอว แต่ยาวเป็นวงกว้างราวสี่ห้าเมตร ตรงกลางมีหลุมดินทรงกลม เหมือนถูกขุดหรือถูกเปิดออกครั้งหนึ่งในอดีต พอท่านก้าวเข้าใกล้ ลมเหนือก็หยุดพัดทันที ความเงียบปกคลุม เหมือนโลกดับเสียงทั้งหมด เงาดำเมื่อคืนปรากฏอยู่ลางๆในหมอกเหนือหลุม แต่มันไม่เข้ามาใกล้ เหมือนถูกขอบเขตบางอย่างขวางไว้ พระกสิระรู้ว่านี่คือที่มาของทุกเหตุการณ์ ท่านนั่งลงบนโขดหิน ตั้งสติเข้าสมาธิเพื่อตรวจสอบด้วยจิตว่าพื้นที่นี้คืออะไร ไม่นานนัก ความรู้สึกเย็นวาบแผ่มา ภาพในจิตปรากฏขึ้นทีละน้อย ราวกับมีใครกำลังฉายภาพอดีตให้ดู ภาพในจิตคือป่าแห่งนี้ในอดีตเมื่อหลายร้อยปีก่อน ป่าไม่ได้ยินวังเวงแบบปัจจุบัน แต่เต็มไปด้วยเสียงคน มีหมู่บ้านอยู่ใกล้กับเนินนี้ และกลางหมู่บ้านมีหญิงสาวคนหนึ่ง หน้าตาอ่อนหวาน ดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้าสุดประมาณ เธอถูกลากมาสู่กลางลานพิธี ชายชราในชุดประหลาดกล่าวเสียงดัง วิญญาณป่าผู้หิวกระหาย ยอมรับการสังเวียนครั้งนี้ แล้วอย่ามาทำร้ายพวกเราอีก หญิงสาวถูกมัด เธอร้องไห้ แต่ไม่มีใครช่วย เสียงร้องของเธอดังก้องในป่า ก่อนจะถูกผลักลงไปในหลุมแห่งนั้น หลุมเดียวกับที่พระกสิระเห็นอยู่ตรงหน้า ภาพสะเทือนใจนั้นทำให้จิตของพระกสิระเหมือนลมหนาวตัดกลางอก ไม่ใช่ความกลัว แต่เป็นความทุกข์ของผู้ถูกทรยศที่เขารู้สึกตาม ภาพจางหาย และตามมาด้วยเสียงร้องไห้เบาๆข้างหู เสียงที่ชัด ใส เต็มไปด้วยความเจ็บปวดแต่ไม่น่ากลัว ตรงกันข้าม กลับทำให้พระกสิระเกิดเมตตาอย่างแรง ท่านเอ่ยเบาๆ เราไม่อาจช่วยเจ้าจากอดีตได้ แต่เราจะทำให้เจ้ามีที่พึ่งในปัจจุบัน จงฟังธรรมนี้ ท่านเริ่มสวดบทเมตตาสูตร เสียงของท่านกังวานไปไกลในป่าใหญ่ ไม่ใช่เพราะเสียงดัง แต่เพราะใจของท่านกว้างและตั้งมั่น หลังบทสวดจบ เสียงร้องไห้ค่อยๆเบาลง เหมือนผู้ที่ถูกช่วยไว้กำลังสงบลงหลังรอตั้งตามานานแสนนาน แต่แล้ว เสียงคำรามต่ำดังจากพุ่มไม้ด้านหลัง ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่คน แต่เป็นเสียงของเงาดำยาวที่ปรากฏสองคืนติด เงานั้นก้าวออกมาจากความมืด ท่าทางดุร้ายกว่าทุกครั้ง เหมือนโกรธที่พระกสิระเข้าใกล้ความจริง มันยืดตัวสูงขึ้นเกือบสามเมตร แขนยาวลากดิน ดวงตาไม่มี แต่ช่องว่างในหัวเหมือนหลุมมืดที่มองดูดวิญญาณได้ มันคำรามอีกครั้ง ดินสะเทือน ต้นไม้สั่น หมอกลอยเป็นเกลียวเหมือนมีมือจำนวนมากกวนน้ำ พระกสิระตั้งสติ นั่งนิ่ง ไม่ถอย ไม่หวั่น เพราะรู้แล้วว่าเงานี้ไม่ใช่สิ่งชั่วร้าย แต่คือวิญญาณป่าผู้ถูกปลุกด้วยความกลัวของชาวบ้านในอดีต ท่านเอ่ยอย่างอ่อนโยนแต่มั่นคง เจ้าถูกสร้างขึ้นโดยอวิชชา เจ้าปกป้องหลุมนี้ด้วยความโศกและความโกรธของหญิงสาวผู้ถูกสังเวียน บัดนี้ความโกรธนั้นสงบแล้ว เจ้าจงสงบด้วยเถิด วินาทีนั้น เงาดำชะงัก ร่างที่น่ากลัวหยุดนิ่งเหมือนรูปปั้น ลมรอบตัวหยุดพัดทันที มีเพียงเสียงหัวใจของป่าเต้นเบาๆ แล้วหญิงสาวในภาพนิมิตก็ปรากฏขึ้นลางๆข้างเงาดำนั้น เธอยิ้มอ่อน ดวงตาไม่เศร้าอีกต่อไป เธอยื่นมือไปแตะที่แขนของเงาดำนั้นเบาๆ แล้วกระซิบบางสิ่งที่พระกสิระไม่อาจได้ยิน ทันใดนั้น เงาดำสลายเป็นกลุ่มควันสีดำหมุนวน ก่อนจะกลายเป็นฝุ่นละเอียดโปรยหายไปกับลมเหนือ ทันทีที่เงานั้นหายไป ป่าทั้งป่ากลับมีเสียงนกดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนทุกชีวิตหายใจได้ตามปกติ ภาพหญิงสาวก้มกราบพระกสิระ ก่อนร่างจะกลายเป็นละอองแสงอบนุ่ม ลอยสูงขึ้นลับหายไปอย่างสงบ รุ่งเช้าของวันที่สี่ พระกสิระเก็บกลดเพื่อเตรียมเดินออกจากป่า ท่านรู้ว่าหน้าที่ของท่านจบลงแล้ว ก่อนจะเดินออก ท่านมองไปยังหลุมเก่าแห่งนั้นอีกครั้ง ไม่มีหมอก ไม่มีความเย็นผิดปกติ ไม่มีเงา มีแต่แดดอุ่นที่ส่องลงหลุมเหมือนให้พร พระกสิระเดินจากมาพร้อมคำเดียวในใจ สังสารวัฏไม่มีใครพ้นทุกข์หากไม่พบธรรม ลมเหนือพัดแผ่ว แต่ครั้งนี้ไม่หนาว กลับให้ความรู้สึกเหมือนอ้อมกอดอันอบอุ่นจากธรรมชาติที่ได้รับการปลดปล่อยแล้ว พระกสิระออกจากป่า พร้อมความสงบ และความเมตตาที่กว้างกว่าเดิม ราวกับป่ายักษ์ทั้งผืน ได้สอนบทเรียนสำคัญให้เขาในสามคืนอันหนาวเหน็บนี้